ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz E สองร้อย Kompressor คันนี้เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ปี สองพันสอง ครับ รถมือเดียวป้ายแดง ตัวถังเดิมไม่มีเฉี่ยวชน เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เกียร์อัตโนมัติ เครื่องดีเกียร์ดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ม่านหลังไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory สามจุด กระจกมองข้างไฟเลี้ยวพับเก็บได้ แอร์ดิจิตอลระบบไฟฟังก์ชันต่างๆใช้ได้ครบ สวยทั้งภายในภายนอกสมบูรณ์ทุกจุด book service กุญแจรีโมทน้ำเต้าครบ ช่วงล่างแน่น ก็ขอย้ำเตือนกันอีกสักครั้งนะครับ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้น รถทุกคันครับ รถคันนี้อยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว